ล่ะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับเจมส์วันผมเล่นอยู่บ้านเกิดนะอาเกิดพูดอะไร
วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน
ฟุตบอลบ๊อบ
ฟุตบอลบ๊อบพ่อบ๊อบจะมาไล่พวกเรานะครับ
แล้วก็
เราเราต้องหาซ่อนนะครับ เราต้องหาที่ซ่อน
เกอเกอ เกอ นายได้อาชีพเวนแล้วใช่ไหม
ไอ้บ๊อบ ใช่บ๊อบไหมอ่ะ
เกอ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 มามาดูหน้า
นี่ไงลูกบอลเจมส์นี่ไงลูกบอล
มา มามามาดูหน้าของพ่อบ๊อบดิ
พ่อบ๊อบตาย
เดี๋ยว
เจมส์ไปไปหาบอลให้ครบ ไปหาบอลให้ครบ
เอ้
เราไปหาบอลก่อนนะ
ยนี่บอลทองบอลทองเดี๋ยวกูต้องเข้าไปบ้านบ๊อบด้วย
ไหนอ่ะโหเข้าเจมส์ไม่ต้องไปเข้าบ้านบ๊อบตรงนั้น เดี๋ยวเราเข้ามาดูสนามก่อนเจมส์
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเจมส์มาช่วยกันเก็บอยู่ตรงสนามเราเจอบ้านเราเจออันนี้แล้ว
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอไปเอาตรงบ้านบ๊อบก่อนได้ได้ไหม
ได้ได้ได้ เฮ้ยเจมส์ไอ้บ๊อบมันมาหาแล้วหนีบ๊อบก่อนนะ
บ้านบ๊อบ
บ๊อบอะไร เป็นอะไรบ๊อบ มันบอกให้เปิด เราเปิดเลยได้ไหม
แบบก็ได้นะ
เราเปิดแล้วนะเจมส์เราเปิดแล้ว
เออ
มันยืนเอออะ มันอยู่ไหนอีกอะ กระโดด เด็กซนต้องโดดเข้าแบบนี้แหละ เจมส์เราต้องไปตรงไหนต่อ
เปิดประตูให้บล็อกบ๊อบ
ไอ้บ๊อบ
นี่นี่เกอร์เกอร์ ต้องตามไป
เออนี่นี่นั่งไงนั่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเก็บก่อนนะ
โอเคมาเดี๋ยวฉันซ่อมมันนี้ให้นะเจมส์
โอเคเก็บครบแล้ว
ซ่อมยังไงอ่ะ
เกอร์เดี๋ยวฉันขอเก็บไฟฉายฟรีก่อนนะเดี๋ยวฉันจะส่องให้หน่อยโอ้โหแม่งส่องโคตรสว่างเลย โอ้โหกูกูแบบกูกูไปชน
ส่องยังไงอะส่องไม่ได้เจมส์นี่มันเปิดไม่ได้
เฮ้ย
เจมส์มาซ่อมให้เราหน่อย
เฮ้ยเกอร์ มัน กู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 ไม่ไปชนละไม่กูสว่าง
เฮ้ยเจมส์มันไปตรงจุดเฉินเร็วๆไปตรงจุดเฉิน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเปิด
ไอ้บ๊อบมันบอกให้เปิด
ใช่เปิดเปิดเดี๋ยวเราต้องเปิดให้
เดี๋ยวเราเปิดเอง
ให้บ๊อบ เปิดละ
โอเค
มาเกอร์เข้า
ไอ้บ๊อบเร็วๆบ๊อบเร็วๆบ๊อบเร็วๆ
อีบ๊อบเข้ามา ควายมึงเข้าอะ
บ๊อบมันไม่เข้ามา
นี่นี่เอาไปฉายของของหน้าไปเลยโอ้บ๊อบ
ว้า กลัว
บ๊อบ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 มันเดินไม่ไม่เกรงใจเลย
เราต้องเล่นกับมันเราต้องเล่นกับเขาเพราะว่าพ่อบ๊อบ
ใช่
ระวังพ่อบ๊อบตีด้วย
ใช่
อยากกับอาชิเลยอ่ะ
มันไล่ด่าพวกเราเละเลย เหมือนเหมือนกับพ่อบ๊อบ บ๊อบบ๊อบออมไง
พ่อบ๊อบวิ่งเร็วไหมไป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 ซ่อมไประบายสี
เก็บขยะเก็บขยะ มันคือเก็บเก็บขยะก็
ระบายสีไม่ใช่เหรอ
ไม่มันคือเก็บคาคาขยะเนี่ยมันจะไปกองอยู่เนี่ย
ต้องเก็บให้ครบเจ็ดอัน
ใช่เขาเก็บ
สองแล้ว
ต้องขอไปเก็บตรงนู้นก่อนนะ
อันที่สามมันนะเจม ข้างหลังเต็มเลย
โหทำทำไมของฉันเก็บช้าดิ
ของฉันเก็บเร็ว เอ้ยนี่เราขอเก็บอันนี้ แล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ เรากำลังเก็บ ไปแล้ว เราเล่นบอลกับบ๊อบก่อนนะ
โอเค
เขาต้องให้ทาสีเราไม่ใช่เหรอ
อาจจะใช่นะ เดี๋ยวรอฉุกเฉินก่อน รอ quest
ยังไม่ได้ทาสีเลย
รอ quest
เร็วๆบ๊อบเราจะได้ทาสีเราอยากทาสีแล้วเตะ โอ้พ่อกูไป ไหน
เด็กไอ้เสื้อคนนี้คันกัน
อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะเขาให้ไปตรงนั้น เจมานี่เขาให้ไปตรงนี้ ฉันเอาแล้วเจม
เอา เอาถังขยะ
ยอเอะยอโอ
อ๋อมันมันมันคือเอาเอาเอาขยะไปใส่ ถังขยะ
บ้ามันทำอะไร อุ้ย
อีบับหน้าสว่าง
เจมเจม กับกับกับอ้าวมันหายไปไหนแล้ว เอ้า
เก้อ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 
โอเจมไปทาสีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปทา
ไปทาสีแล้วนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวก็ตรงนั้นแล้วกัน
ทาแล้ว
เดี๋ยวตรงตรงนี้
ถ้างั้นฉันไปเอาตรงนั้น ฉันทาสีโคตรเร็ว
เออแม่งมันทาสียังไงวะแม่งโคตรจะ speed อ่ะก็มึงเอาอันสุดท้ายมึงเอาเลย
เกมดูนะโคตรเร็วเกมดู
ก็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 
อะไร
กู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 มีทริคทริคทริคเจ๋งๆที่ ที่ ที่แบบมัน
ไอ้บ๊อบมันเริ่มมาบ๊อบมันมาแล้ว
มันจะอันนั้นหนักก็ก็ก็
บ๊อบมันเล่นบอลแล้ว
ก็ก็ก็กูกูกูมีทริคทริคเจ๋งๆคือถ้า ถ้าถ้าแบบไอ้ไอ้พ่อบ๊อบอะมันมันจะมาขับ ขับขับรถชนอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม แล้วแล้วแล้วแบบก็ก็มันก็แค่วิ่งมาตรงรั้วเราเราก็ต้องออกรั้วแต่
ใช่
แต่ฉันมีมีทริคที่ดีกว่านั้นก็ ก็ แบบมึงมึงวิ่งมาแล้วก็ ฮึบ มาอีพ่อบ๊อบโทรมาละ
ไปก่อนนะเจมส์ไปซ่อนเลยเหรอ
ไม่ยัง ยังก็
เล่นบอลต่อเหรอ
เออเล่นเล่นบอลต่อจนจนกว่าจะมีรถเสียง
มันจะมีเสียงโว้ก่อนใช่ไหม
เออแบบ แบบเนี้ย
เดี๋ยวมันมันโดดออกเองได้ไหมเฮ้ยนี่ไงพ่อมัน
ใช่
นี่ไงลูกใครว่าก็ไม่รู้อะ เอาเอาเหรอ กูยังไม่รู้เลย มันไม่แตะสักที
บ๊อบมึงเตะมาสิบ๊อบ
บ๊อบเร็วเร็วรีบรีบเตะมา ฉันจะได้โอ้โห
โอ้
เตะโคตรไกล
มัน มันมันเตะอัดหน้าเลย
ไปอู มันเตะโคตรไกล
แบบมันเตะโคตรไกลเลยอ่ะเนาะ มันเตะไกลไกลไกลกว่ามึงอีกเกอะ
เจมเจมนายเตะบ้างเจมนายเตะบ้าง
มาบ๊อบ
เจมเปิดไฟฉายมันมืด
นึงนะ
โอเคเอา
โอเค
<laughs> ไอ้บ๊อบเอาไอ้บ๊อบ
ตื้อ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 
พอแล้วมัน มันลายตาเจม อย่าทำให้คนดูลายตา
เอาเอาบอลบอลดื้อดื้อดื้อ
เอามาให้ไปซ่อม
โอ้ยทำอีกอะ
เจมปาไปซ่อมช่วยกัน เจมนายเปิดไฟให้เราหน่อยนะ
บายเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยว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 กูเปิดเปิดฝาให้มึงซ่อมข้างข้างในนะ
โอเคได้เปิดยัง
โอเค เอาเปิดละ ซ่อมเลย
เราเป็นนักซ่อม โอ้ซ่อมพูดเละ ช้า
อืม
ซ่อมโคตรช้าเลย
ก็
ซ่อมเสร็จแล้ว
มึงมึงลองดูดิมึงลองดู
ไปเจมไปเจมไปไหนต่อตอนนั้น
ก็ก็ก็แบบก็ก็ก็เตะบอลอยู่อยู่อยู่แบบอย่างนั้นตอน ตอนจน จนจนกว่าฉัน ฉันจะบอกบอกว่าวิ่ง
วิ่ง วิ่งเลย
บ๊อบมึงเตะมาสิอ่ะบ๊อบ
บอลนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเตะบ้าง
บอลมาแล้ว บอลมาแล้วเตะเตะมาหมดทีเลย เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไอไอไม่
เจม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่านเอง เออวอวอเทอร์อะไรก็ไม่ไม่รู้
ไปเดี๋ยว
ไม่รู้
ไปไปซ่อนเราปะ
ไม่ยังไม่ถึงเวลาซ่อนเลย
เจมเราจะตามนายนะ
เออ
นายทำให้เราเนี่ยเลือกซ่อนโอเคไหม
มึงอย่าบังหน้ากูสิ
เจมถ้าเลือกซ่อนเราต้องไปตรงบ้านบ๊อบอย่างเดียวใช่ไหม
เออใช่ต้องไปตรง
เราต้องวิ่งไปอย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะใช่ถ้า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 แบบมึง
ไอ้บ๊อบมันไปแล้วไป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 มึงไปไหนอ่ะ บ๊อบไปไหน บ๊อบนายจะไปไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อบ๊อบ บ๊อบบ๊อบบ๊อบอะมันจะไปเอาฟุตฟุตบอลใหม่เกอเกอ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
บ๊อบมันจะไปเอาฟุตบอลดูตรงไหน
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้
เราไปซ่อนเลยเหรอ ซ่อนเหรอเจม ซ่อนตรงไหนเจม
ไม่รู้
ซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงไหนอ่ะ
เมื่อไหร่ว่าจะมาติด
ซ่อนเลยเจมซ่อนเลย
ติดตามบ๊อบ มันบอกให้กูติดตาม
ก็ เจมเปิดไฟเราไม่เห็นเจม เจมไปทางไหนอะเข้าตรงไหนอะซ่อนอะ
ไม่
เขาให้ซ่อนตรงนี้เหรอเจม เจมเปิดไฟ
มันจะต้องติดตามบ๊อบอะ
เราต้องเข้ามาซ่อนตรงนี้ใช่ไหมเจม
อ้าวไม่ <laughs> มันมันจะมันจะมีฉุกฉุกเฉินให้ให้ให้อ่ะแล้วแล้วก็มันจะมีที่ซ่อนอ่ะ
ไง
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วพ่อมันจะมา
ยังไง โอเค
แล้วเราต้องเข้าไปซ่อน
บ้ามึงมึงหยิบฟุตฟุตบอลสี่ โอเคมันมันมันหยิบละมันมันหยิบไปลูก
แล้วเราต้องไปหาตั้งไหน ฉันไม่เคยเห็น
ไป ไปแม่งโอ้บ๊อบบอกแม่งไม่เก่งใจจริง
ต้องตามไปเหรอ
ไปอีบ๊อบไป
มันต้องตามไปเหรอ
ใช่ต้องตามมันไป
ทำไงอ่ะ
โอ้มึงก็มึงก็ตามมาสิมึงก็
เราต้องเดินช้าๆ
มึงก็ทำทำตาม quest quest ใส่ข้างบนน่ะ จุด วัดวัดไอไอไอวัดไอวัตถุประสงค์อ่ะ
กูโดนฆ่าแม่งเลยกูไม่สน
เออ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 ก็ก็แบบพอพอพ่อมากูกู
เอ้ยไม่แน่
กูก็ชอบใช้สูตรสูตรนี้ก็กระโดดข้ามรั้ว
ทำไมเราโดดทำไมเรา
ชิบ
ทำไมเราโดดสูงจังวะ
ของของของกูด้วยมึงดู
มันมายางเกม
ยัง
เฮ้ยนั่นไงจุกเฉิน
อืม ตีบอลเดอะเดอะ
เตะบอลกับมันอีกแล้วกูไม่เตะแล้วกูปวดขาไอ้โง่
ยัง มา
กูพอแล้วกูปวดขา โอเคเตะแล้ว
เดี๋ยวกูดูอาชีพมันกู
เตะช่วยกัน
ไอ้
ไปเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไปเหรอ
ยัง
เอาเหรอ
จนจน จนจนกว่ากูกูจะบอกว่าวิ่งอ่ะ เงียบ ก็บอกให้มึงเงียบ แต่เรา
เจมใครตีใครตีใครตีเก่งที่สุดในห้อง
มาเล่นกันเถอะ
ใครตีเก่งที่สุดในห้อง
ทำเดทกับแบบนี้
เอ้าแล้วนายไม่ตีเก่งที่สุดในห้องเหรอ
ไม่
ทำไม
มันมันขี่กูกูกูทีเดียวกูกูเป็นกระบอกไม้เลย
เอาแล้วตอนนั้นไหนบอกว่านายตีเก่งที่สุดในห้อง เฮ้ยเจมนายโปนายตัวลอยได้
<laughs> กู กูแบบกูขึ้นไปขี่อันอันนั้นแบบนี้มันคือหัวมึง มาเกอร์มึงมึงอยู่นี่นะ
อ้าว
วิ่ง
กูเข้าไม่ได้ เอามาแล้วเจมเรามาแล้ว
อ่ะ เฮียก็เดี๋ยวกูเล่นเล่นให้
ไม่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  เก็บก่อนแล้ว
ก็ อืมมันจะจบไปไหม
ไม่กลัวไหมเมื่อกี้
เออดิวิ่งซาสนามมันไว้ รอกูแป๊บนึง รอให้เวลาหมด
เราเราตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้เราตกใจเลยอ่ะมัน มันโดดว้าเลยแล้วเจ็บตาย
บอก ตาทุกคน
เราไปเล่น Free Fire กันไหม
ไปคลิปกันตรงนี้
เราไปเล่น Free Fire ไหม
เออ